มาจ้ะพี่น้องจ้านี่อิหล่าล้างปูม้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้าอันนี้ดองด้วยน้ำปลาสดนะคะ พี่น้องจ้ามันก็จะหอมๆนะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีตำกันเลยจ้าพริกกระเทียมจ้ะตามด้วยบักเขือเทศจ้ะพี่น้อง น้ำมะนาวสดจ้ะน้ำตาลจ้ะผงชูรสจ้ะน้ำปลาจ้ะน้ำปลาร้าปรุงรสนะคะ สูตรแซ่บนัวของอิหล่าพากินเด้อจบในขวดเดียวจ้า ประมาณ2ช้อนโต๊ะได้จ้ะเบิ่งพี่น้องคุณนะสีสันสุดยอดค่ะขนาดจ้ะปูม้านะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้าตำปูม้าเผ็ดๆนัวๆจ้าเดี๋ยวเราไปจัดจานกินแซ่บๆกันจ้ากาแฟจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้ใจอยากกินกาแฟนะคะดื่มก่อนอาหารนะจ๊ะพี่น้องจ้าโอ้ยกลมกล่อมอีหลีสดชื่นจ้ะเย็นๆนะมาจ้ะมาสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนวันนี้แหละพากินพาพี่น้องมากินตำปูม้านะคะ ปูม้านี้แหละซื้อมาน่าจะโลหน่อยๆนะพี่น้องนะทั้งหมดก็ประมาณ300กว่าบาทนะพี่น้องโตไซกลางๆพอดีเด้อจ้าเด้อผักเครื่องเคียงมื้อนี้เฮาก็มีอัลฟัลฟ่านะคะกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งแล้วก็มื้อนี้หล่ะลวกผักบุ้งนาจ้ะแล้วก็มีพริกหยวกต้มสุกนะคะ พี่น้องจ๋ามาจ้ะมาแซ่บๆนำกันเด้อเอาโซยตะระรากันจ้านัวแฮะ แซ่บแห้งจ้ะ เมนูมักเลยพี่น้อง ปูม้า และกินบ่สุภาพขอโทษเด้อพี่น้องเด้อดูดปู คือดูดปูมันต้องแบบว่าจริงๆจังแล้วเอาให้มันครบทุกขานะพี่น้อง มันต้องค่อยคุ้ม โอ้ แซ่บ เนื้อปูหลาม ทำความสะอาดดีแล้วก็ ดองสดนะคะดองด้วยน้ำปลาผงนัวนิดหน่อย ว้าว เนื้อแน่นทุกตัวจ้ะสดอยู่ กาแฟตัวนี้ที่ดา ดื่มไปนะพี่น้องนะ สามารถชงได้ทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าแบบเย็นเขาใส่น้ำแข็งมาเขากะใส่น้ำนิดหน่อยได้พี่น้องแล้วก็เทใส่เอาพี่น้องจ๋ากาแฟกล่องเขียวนะคะโปรโมชั่นที่ขายดิบขายดีนะคะซื้อ4แถม2นะคะทั้งหมด55ซองในราคา990 บาทส่งฟรีปลายทางฟรีนะคะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพและรูปร่างไปพร้อมๆกันนะคะเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวนะคะไขมันแป้งคอเลสเตอรอลน้ำตาลนะคะพี่น้องจ๋าใครที่ มีปัญหาในเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานนะคะปวดคอเข่านอนบ่ค่อยหลับหลับบ่ค่อยสนิทนะคะระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะอีหลานแนะนำด้วยพี่น้องเด้อดื่มวันละ 1-2 ซองนะคะก่อนอาหาร 15-20 นาทีเด้อสามารถดื่มระหว่างวันได้นะจ๊ะผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ เอาจวดต่อพี่น้อง เอาน้ำจังบูกันเด้อ อันนี้อีหลานี่เอามาร่วมกิน แก้เผ็ดซื้อได้พี่น้องเด้อเพราะว่าอีหลาดื่มเนี่ยเช้าก็2เที่ยงก็2นะคะพี่น้องจ้าก่อนอาหารนะคะดื่มมาแล้วนะอันนี้เอามาดื่มระหว่างวันเพื่อให้สร้างอรรถรสนะคะแบบเย็น โอ้ สะใจ บ่ต้องย้านว่าน้ำตำบักหุ่งบ่เข้าเด้อพี่น้อง เฮาดองก่อนแล้วก็เวลาตำเฮาก็เอาใส่น้ำหลายๆแล้วก็คลุกแล้วก็แช่ไว้แป๊บนึงมันจะแซ่บมันจะแทรกจะซึมเข้าในเนื้อปูม้าเลยจ้ะจะหอมไม่คาวนะคะนัว นัวค่ะ ว้า ถืออกถือใจ หน่อยปากหน่อยข้าง เนื้อปูออกมาเต็มๆเลยจ้ะ ขนาดเม็ด กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ ใหญ่เล็กคะๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่หวานหลายปานใด เพราะว่าดองใหม่ สุดจากบาทเลยเด้อ โอ้ นัวแฮง ตัวนี้มีไข่ เข้ากันแห้ง กัดบอกหนึ่งออกบ้องหนึ่ง สุดยอด โอเค ในการ เลือกกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บกินกับน้ำพริกกะปิก็แซ่บ ผักบุ้งอ่ะ สิมีผู้ใดมึง อิหล่ากินโดนปานนี้บ่พี่น้องเพราะว่าเวลากินปูม้าหรือปูไข่ดองเด้อ จะใช้เวลาในการกินโดนมาเลยเพราะว่า บ่ให้มันเหลือจักหม่องไว้พี่น้อง มันต้องเอาให้คุ้มค่า คนหาปูเขาต้องคอยบ่เสียกำลังใจ กระดองมันเนี่ยที่บ่เห็นในนี่บ่แม่นเอาทิ้งเด้พี่น้องเด้เอาไปนึ่ง <laughs> เอาไปนึ่งแล้วกะ อีหล่าเอามาคลุกใส่ข้าวแม่พี่น้องข้าวเจ้าข้าวสวยเฮานะน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแซ่บ แซ่บแฮงพี่น้องนะ เอาให้หมด ถึกอกถึกใจแฮง โอ้ย <laughs> กินยากปานใดก็กินเอาข่อยก็เด้ ซาใส่กระปุกแห้งแซ่บ เนื้อปูม้า จักสิกินท่าใด โอ้ย มันคุ้มค่าดีนะพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บนัวนัวพี่น้องเอ้ยเอาก่อนเราจะจากกันไปเด้อจ้าเด้อสำหรับคนที่สอบถามเข้ามาว่ากาแฟที่หลากินอยู่กาแฟที่หลากินอยู่เนี่ย มันซอยในเรื่องอย่างแสดงได้อพี่น้องเด้อเอาบอกโปรโมชั่นก่อนนะขายดิบขายดีนะคะซื้อ4แถม1นะคะนี่ ซื้อ 4 แถม 1 ในราคา 990 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรีนะคะ กล่องเขียวซื้อ 4 แถม 1 ทั้งหมด 55 ซองเด้อพี่น้องจ๋า บ่ว่าผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ บ่ว่าจะเป็นความดัน เป็นเบาหวานนะคะ ปวดข้อเข่า นอนบ่ค่อยหลับ หลับบ่ค่อยสนิท ตื่นขึ้นมาบ่สดชื่น ระบบขับถ่ายไม่คงที่นะคะ อิหล่าแนะนำเด้อ ดื่มกาแฟ B7 ตัวนี้นะคะ ประจำทุกวันนะคะ 1-2 ซองนะคะ ก่อนอาหารเช้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กระเทียมโทนที่อิหล่ากินนะคะ อันนี้ก็ยอดฮิตติดชาร์ตอีหลีจ้ะนะ มีทั้งกระปุกเล็ก แล้วก็กระปุกใหญ่นะคะ กระปุกเล็กนี่ขนาด 250 กรัม กระปุกใหญ่นี่ขนาด 850 กรัมนะคะ พี่น้องจ๋า จะส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะ อันนี้ 100 บาท อันนี้ 250 บาทเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ครกนี้นะจ๊ะ อิหล่าตำด้วยน้ำปลาร้าของอิหล่าพากินเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ จบในขวดเดียวสูตรแซ่บนัวนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซื้อ 2 ขวดในราคา 129 บาท 3 ขวดในราคา 199 บาท จะส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าเทพธิดาเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ อยู่ในใจของคนเสมอนะคะ ผู้ใดล่ะ อยู่ในใจของพวกเฮาเสมอเด้อพี่น้องเด้อ แพ็คคู่ 100 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะจ๊ะ แซ่บนัวคือกันจ้า ผู้ใดสนใจนะคะ อยากจะกินกาแฟแล้วก็อยากจะกินกระเทียมโทนน้ำปลาร้าแบบนี้นะคะ แซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องเด้อ สนใจทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า